ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานสังสรรค์และงานมุทิตาจิตของสมาคมตระกูลลิ้มจังหวัดสิมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ วัตถุประสงค์ในการจัดงาน เป็นงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ของพี่น้องตระกูลลิ้ม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่พี่น้อง ตลอดจนกับองค์กรต่างๆในจังหวัดสิมาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สองพิธีเก่งเล่าเป็นการแสดงมุทิตาจิตต่อผู้อาวุโสของสมาคม ที่เป็นเสาหลักของสมาคมสนับสนุนกิจการของสมาคมตลอดมา สามร่วมแสดงความยินดีกับคุณกิติศาสตร์ลิ้มประยูรสวัสดิ์ อดีตประธานชมรมลูกหลานตระกูลลิ้มโคราช ที่ได้รับตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิหลักเจียงเซี่ยงตึง สมัยที่ สี่สิบเอ็ด และแสดงความยินดีกับคุณเกียรติอนันต์กิติกิจสกุล ที่รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานชมรมลูกหลานตระกูลลิ้มโคราชท่านใหม่อีกด้วย สี่เพื่อถ่ายทอดประวัติความเป็นมา หกสิบแปด ปีของตระกูลลิ้มโคราช ด้วยวิดีโอ presentation ที่จะทำให้ท่านได้ชมประวัติความเป็นมา หกสิบแปด ปีของก่อนของการก่อตั้งตระกูลลิ้มโคราช ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ท่านได้ทุ่มเทเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจ จนสามารถรวบรวมรับรองรวบรวมพี่น้องตระกูลลิ้มเป็นปึกแผ่น จนมีสมาชิกมากกว่าร้อยครอบครัวในปัจจุบัน ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ท่านได้ทำมาแล้ว และสิ่งที่จะดำเนินการต่อไป สุดท้ายนี้ผมในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขออำนวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ รวมรวมทั้งดวงทิพย์วิญญาณท่านปีกังกงท่านเกียงกง จงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้จงประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพตามที่มุ่งหมายไว้ทุกประการขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีและสมบูรณ์ ผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ที่ได้ร่วมงานจัดงานในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จด้วยดีขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานชมรมตระกูลลิ้ม จังหวัดนครราชสีมาคุณเอกชัยขจรโกวิท จุงเก่งตีขอผู้ลิมสีจงชิงหัว หลีสือเจี้ยงฮั่งชัวจงเจี้ยง ท่านผู้นำองค์กรในจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องตระกูลลิ้มจากทั่วทุกภูมิภาค และก็เขียรแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายเจนนำชัยสิริ อุปนายก สมาคมตระกูลลิ้มแห่งประเทศไทย ได้รับมอบหมายจากท่านนายก สมาคมคุณชัยวัย ภูลลาภมงคล ให้มาปฏิบัติหน้าที่แทนในโอกาสนี้ เนื่องด้วยท่านนายกสมาคมติดภารกิจนะครับ ในโอกาสที่ชมรมตระกูลลิ้มจังหวัดนครราชสีมา จัดงานสังสรรค์ประจำปี ผมรู้สึกมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาร่วมงานในวันนี้ ชมรมตระกูลลิ้มนครราชสีมา ก่อตั้งมาถึงปัจจุบันเป็นเวลา หกสิบแปด ปี คณะกรรมการทุกสมัยที่ผ่านมามีความสามัคคี เกื้อกูลกัน ทำกิจกรรมขยายขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังบำเพ็ญประโยชน์ให้กับมวลหมู่สมาชิกและชุมชน ในท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ชมรมตระกูลลิ้มนครราชสีมาเป็นชมรมต้นแบบนะครับ ในการทดลองจัดประชุมสัมมนาตระกูลลิ้มสี่ภาค เป็นตระกูลลิ้มภูมิภาคครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั่นก็คือ ประมาณ สามสิบสี่ ปีมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางชมรมตระกูลลิ้มนครราชสีมาก็ได้รับ เป็นเจ้าภาพจัดประชุมอีกรวมทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งด้วยกัน โดยจัดประชุมภูมิภาค ห้า ครั้ง แล้วก็จัดการประชุมระดับประเทศ หนึ่ง ครั้ง อีกทั้งยังมีการสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ ได้เข้าร่วมทำกิจกรรม นับเป็นวิสัยทัศน์ของผู้นำอย่างแท้จริงและก็เป็นแบบอย่างให้กับชาวตระกูลลิ้มทั่วประเทศ การจัดงานในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสังสรรค์ประจำปีแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นการจัดกิจกรรมแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้สูงอายุ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นธรรมเนียม ของพวกเราที่มีเชื้อสายจีนเพราะเน้นในเรื่องของการกตัญญูเป็นหลักนะครับการแสดงมุทิตาจิตเนี่ย ทางภาษาแต้จิ๋วเราเรียกว่าเก่งเล่าก็คือเราเคารพผู้อาวุโส นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมอันนี้เนี่ยที่แสดงมุทิตาจิตเนี่ยต้องถือว่าเป็นกิจกรรมหลักที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพวกเราที่มีเชื้อสายจีนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเชิดชูเกียรติท่านผู้นำชมรมนะครับที่สร้างคุณูปการให้กับชมรม อีกทั้งแสดงความยินดีกับคุณกิติศาสตร์ลิ้มประยูรสวัสดิ์ อุปนายกของสมาคมและอดีตประธานชมรมลูกหลาน จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้รับตำแหน่งประธานมูลนิธิ สว่างเมตตาธรรมสถาน และก็ อีกงานหนึ่งนะครับก็คือเป็นงานแสดงความยินดีกับคุณเกียรติอนันต์กิติกิจสกุลนะครับประธานชมรมลูกหลานนครราชสีมาท่านใหม่ นะครับ ทั้งสองท่านที่ที่เอ่ยนามมาเนี่ยนะครับก็ได้สร้าง คุณูปการทุ่มเททำงานเพื่อชุมชน และก็เพื่อให้พี่น้องตระกูลลิ้ม มีความภาคภูมิใจอย่างน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ในงานนี้พี่น้องได้มาพบปะสังสรรค์กัน แสดงถึงวิสัยทัศน์ในการทำงานของท่านประธานเกียรติคุณ คุณรังสรรค์อินทรชาธร และท่านประธาน คุณเอกชัยขจรโกวิทและคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมกันบริหารกิจกรรมและก็จัดงานได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ท้ายนี้ ก่อนที่ผมจะขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆอยากจะมาพูดคุย โดยเฉพาะกับ พี่น้องแล้วก็ลูกหลานรุ่นใหม่ของสมาคม ผมมี เป็นป้ายเล็กๆนะครับอันนี้ ถ้ามองจากที่ที่นั่งของท่านเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น นะครับแต่ว่า ผมจะ ให้ให้ดูตรงนี้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเขียนว่าอะไร ป้ายอันนี้เนี่ยผมได้มาจากตอนที่ไปงานของ งานเส้นไหว้บรรพบุรุษปีกังกงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ตระกูลลิ้มเราเนี่ย มีความพิเศษ บางคนบอกว่ารุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับทำกิจกรรมของสมาคมมาตั้งนานนะครับก็เห็นมีการมีการพัฒนารุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันก็ไม่เข้าใจว่าเราทำกิจกรรมนี้เราต้องต้องการที่จะมุ่งหวังเรื่องอะไรนะครับผมอยากจะเสริมไว้ตรงนี้นะครับว่า คำคำนี้ที่เขาพูดถึงเนี่ย เขาบอกว่า ภาษาภาษากลางนะครับภาษาผู่ทงว่านะครับบอกว่าปูหลินปุ๊กไข่ปัง ภาษาแต้จิ๋วบอกว่าบ่อลิ้มปุ๊กไข่ปัง นะครับอันนี้เนี่ยมาตั้งแต่สมัยของ โบราณนะครับมาจากฮกเกี้ยนนะ มาจากฮกเกี้ยน คือที่ มณฑลฮกเกี้ยนเนี่ยมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีคุณคุณย่าเรียกว่าคุณย่าแล้วกันนะครับท่านก็เป็นผู้ที่มีความเมตตา นะครับทำขนมทำไอ้ขนมอีเนี่ยแหละนะครับที่เรากินตอน ตรุษจีนนะครับ แล้วก็เลี้ยง ผู้คนในในหมู่บ้านนะครับเป็นประจำ ก็มีเซียนองค์หนึ่งเนี่ยนะครับ เข้าไปเหมือนกับไปลองใจนะครับก็ไปกินทุกวันนะครับเป็นเวลาถึงสามปี นะครับกินทุกวันสามปีพอกินทุกวันสามปีเสร็จก็เลยไปคุยบอกว่าโอ้เนี่ยท่านใจดีจังเลยเนี่ยผมมากินตั้งนานแล้วทำไมท่านก็ยังไม่ไม่ ขัดข้องไม่อะไรต่ออะไรเลยเนี่ยก็ยังให้มีการเลี้ยงกันมาตลอดนะครับ คุณย่านั้นท่านก็บอกว่าอ่าก็ฉันเห็นเธอไม่ค่อยจะมีอาหารก็เลยเอามาเลี้ยงแบ่งปันกันก็คือตัวฉันเองก็พอมีก็เอามาเอามาเลี้ยงกันนะครับ เซียนท่านนี้ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฉันจะบอกให้ว่า หลังบ้านของท่านเนี่ยนะครับมีที่อยู่แปลงหนึ่ง มีที่นะมีที่อยู่แปลงหนึ่ง เขาบอกว่าบอกลูกหลานด้วยนะว่าถ้าท่านถึงแก่กรรมเมื่อไหร่เนี่ย ให้ไปฝังไว้ที่นั่น นะให้ไปฝังไว้ที่นั่น ถามว่าฝังไว้ที่นั่นแล้วเกิดอะไรบอกถ้าฝังไว้ที่นั่นเนี่ยนะต่อไปจากนี้เนี่ยลูกหลานของท่าน ตระกูลลิ้มของท่านเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ รับราชการแล้วก็มีตำแหน่งใหญ่โต สมัยก่อนรับราชการเป็นจอหวนเป็นจิงสือ มีตำแหน่งใหญ่โตเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ละปีแต่ละปีมีคนเข้าสอบจำนวนมาก มีที่ได้จริงๆมีไม่กี่คน นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าบ้านนี้ครอบครัวนี้สามารถที่จะเข้าไปสอบจิงสือเป็นเรียกว่าเป็นข้าราชการระดับ ผู้ใหญ่ ได้หลายคนในแต่ละปี นะครับจนกระทั่งมันมีคำที่เขาบอกว่า ถ้าปีไหน ไม่มีคนแซ่ลิ้ม ได้ตำแหน่งเขาจะยกเลิกไม่ประกาศผล อันนี้ก็แสดงผลเป็นอย่างดีนะครับว่าตระกูลลิ้มเรา เน้นในเรื่องของความรู้ เน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตและเน้นในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงวงตระกูลเป็นอย่างดี นะครับ คำคำนี้ผมฝากท่านไว้ทุกท่านนะครับหูหลินปุ๊กไข่ปัง บ่อลิ้มปุ๊กไข่ปังนะครับอันนี้ผมฝากไว้ให้ทุกๆท่านได้รับทราบบางท่านอาจจะลองไปฝึกค้นดูนะครับในเรื่องนี้มีจริงๆนะครับเอาคำห้าคำเนี่ย ใส่เข้าไปใน Google ท่านจะเห็นเลยว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงนะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับผมก็ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านทุกท่านเคารพนับถือนะครับได้โปรดดลบันดาล ให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงประสบความสุขความเจริญทุกประการแล้วก็ขอให้ สมาคมตระกูลลิ้มนครราชสีมา มีความเจริญรุ่งเรือง ขึ้นขึ้นไปรวมทั้งกรรมการสมาคมทุกท่านให้มีพลานามัยสมบูรณ์แล้วก็มีร่างกายแข็งแรงให้มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการทำธุรกิจและครอบครัวตลอดไปครับขอบคุณครับ